คันนี้ก็มีปัญหานะครับ อ่า เลี้ยว เลี้ยวอะไรโอเคหมดนะ แต่คันเร่งไม่ไปนะครับ เฟืองมอเตอร์น่าจะหลุด ประมาณนี้นะ คันนี้เป็นรถมือสองเข้ามานะครับ คันนี้ก็จะเดี๋ยว เอาเฟืองมอเตอร์ใส่เหมือนเดิม แล้วก็จะปล่อยประมาณ ห้าพันสองร้อย พร้อมส่งนะฮะ พร้อมเล่นนะครับ หกสิบ เอ คาร์บอนด้วยนะ ตัวนี้ แต่ body ก็จะให้เป็นสีนี้มานะฮะ ขาว ประมาณนี้นะฮะ ลาโล่ หกสิบ เอ แล้วก็เป็น อ่า ตัวนี้อาจจะเป็น อ่า Brembo ครับ สาม เอส นะครับ servo ยี่สิบห้า เค จี เดี๋ยวเรามา มี sync มอเตอร์อะไรให้ด้วยนะ อ่า มาดูกันว่า จะ วิ่งได้ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่ส่งมาก็ รางแบต รางแบตมาไม่ครบนะ อันนี้ อันนี้ผมก็ได้ทำการให้ ใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันว่าจะวิ่งได้ไหม เดี๋ยวมาซ่อมกัน ผมว่าคิดว่าเฟืองมอเตอร์น่าจะหลุดออกมานะครับ
อ่ะคันนี้เปิดออกมาก็เห็นนะฮะ เฟืองมอเตอร์ก็มัน มันคลายนะครับ ตัวนอนมันคลายนะ เดี๋ยวแก้แก้ให้ใหม่นะครับ
อ่ะเราก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ รีโมทเราก็ทำให้เรียบร้อย ไฟเราก็ติดให้เรียบร้อยนะครับ บัตรจีให้ใหม่ สายไฟก็ ลุงลังนิดนึง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้า โอเค เดี๋ยวเราออกไป test ด้านนอกกัน อ่ะ มา test กัน ขออนุญาตไม่ใส่ body นะฮะ โอเค ใครสนใจ ห้าพันสองร้อย พร้อมส่ง นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ รุ่นนี้พร้อมเล่น ห้าพันสองร้อย พร้อมส่ง เป็นมือสองนะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ body มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ